ว้าตั้งดาวจอขาวอีกแล้ว
มีคนอยู่ข้างใน บันไดมืด
โอเคเพื่อน
มีคนอยู่ชั้นสองด้วย มันตายมันตาย
ชั้นสอง
เฮ้ยมีคนนึงแบกศพตรงบันไดสว่าง
โอเครับทราบ กูอยู่ชั้นล่างมึงเจอยิงได้เลย
ต้องช่วยกูต้องช่วยกูต้องช่วยกู
กำลังไปช่วยเพื่อน
กูโลมาก
บันไดสว่าง อยู่ข้างใต้บันไดสว่างแล้ว
มันวิ่งมาชาร์จกูแล้ว
กูกำลังขึ้นไป
ตายสองตายสอง
กูขึ้นมาบันไดสว่างหมดแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องเล็งด้วย
อุ้ย
โอ้
ตายเหรอ
เอลไอ้เหี้ยมันปาดโดนหน้ากูได้ไงวะ
เย้ย เพื่อนกูแตก
ยิงโดนมานัดเดียวไอ้เหี้ย
<laughs> จบแล้วเหรอ
ลูกเพียที
จบยังเวิร์ดยังไม่จบใช่ไหม
กูยังไม่ตาย
โอเคโอเค <laughs>
ไอ้เหี้ยแต่งตัวอย่างกากเลยไอ้เหี้ยผ้าอ้อมแม่งใช้ปืนเหี้ยไม่รู้ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียสองคน เกินมึงสองคนนี่หว่า คิดว่าคนเดียวไอ้เฮีย กูเกือบตายไอ้เฮียโอ้ shit
โอ้ชิปปีกุบ ปะปะเก็บ
สัตว์ ก็ดอรอว่ะ ผมแม่งเลยรอเว้ยบอกแม่งเลยรอ
เฮ้ย ยิงเพื่อนมันตายเหรอวะเฮ้ย
โอ้
โอ้ โอ้ยโดนหัวด้วย เนี่ย
เหี้ย บทแม่งโลกแล้วเว้ย
นี่โดนหัวด้วยดีไม่เข้า
บทแม่งคนโลก
<laughs> ฟาดเกช่วยชีวิต
ก็ไอพีทีไง โอ้ยเน็ตไปก่อนจะทำผิดเหมือนกู อ้าวตายแล้ว
ตายแล้วนี่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ มันปลาหรือมึงปลาวะ
มันปลามั้ง ไหนนะ เฮ้ยกำแพงฟ้าบดตายปะหลังนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยมันเน็ตออกมา บดล็อกขวาให้หน่อย
ไอ้บุ๊กอย่าเพิ่ง ตายตายตาย
ตายตายตาย โอ้มันมีตัวกูอ้อมตายนะ อ้าวมีหลังกู
ไม่ตายไม่ตาย
เจ็บน่าจะเจ็บ
กูเจ็บเพื่อน
ไม่ตาย
มันอยู่หลังกำแพงโบ๊ทซ้ายมือ
เฮ้ยกระสุนหมด
ไป
ไอ้บอสนะแม่
เว้ย
ระเบิดเสือระเบิด
ตายตาย
ระเบิด
รอดเพื่อน เลสัตว์ กราน่าจะไม่ใช่มันยิงกูมันยิงกู
ยิงมึงเหรอเสือ อยู่ไหนวะเฮีย
ระเบิดไปแดก อยู่แถวใกล้ๆนี่แหละ
รถ 10 ล้อรูแตกเลยบอสไอ้แค่รถเจ็ดเกียร์
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พีคมุมนิดเดียวเอง
มันวิ่งมันวิ่งเสือมันวิ่งมาแถวแถว
ตัว report
แถวข้างในคอนสอง
ใช่เหรอ มัน report เลยเหรอ
ไอ้ scav เพื่อน
ดูช็อตนั้นทันปะ
ทัน
เสือก็โดนตุยหลังตายหนึ่ง มีรถปะ
คนวิ่งมาปะ
กูวิ่ง
อ๋อ
ไม่มีรถเฮ้ยมีได้ไง
อะไรวะ
ตายปะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
มันยิงกับใครวะเนี่ย
ผมยิงไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไอ้โบ๊ทอยู่ไหน
มันตายหมดมันตายหมด
สวย
โห
ไปไง
ก็ไปเลยวันเนี้ย
เหรอ
เออ น่าจะแบบวิ่งไปแตกแล้วจะก๊อฟอ่ะไปแล้ว
<laughs>
ชั้นสองฝั่งขวาไม่รู้ scav หรือคนตาย
เดี๋ยวตามขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยมีอีก
อุ้ย มี
ไม่ตายหลังตึกหลังตึกหลังตึกเล็ก ชิดซ้ายชิดซ้าย
มีอีกสองตัวป่ะ
เจมตายปะ
ตายตาย
เจ็บตาย
ไอ้บุ๊กอยู่ไหนบุ๊กอยู่ชั้นสองใช่ไหม
โอ้ยเฮียนไม่ตายวะโบอสอยู่ซ้าย
ตายตายตาย
ตายปะยิงขามดิ
โอเคโอเค นี่เห็นยังเห็นยัง <laughs>
กูต้องใช้ quest พอดีเฮีย
ไปปลาใกล้ๆมัน
มาฟันกันมาฟันกันมา
ไอ้บุ๊กไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาย เสียงแม่งบักชิบหายเลยเหี้ยดอมสามเนี่ยปาระเบิดชั้นสาม
อุ้ย น่าจะชั้นสองมั้งไฟฉายใครวะโบอสปะ
ไม่ใช่กู
มีใครอยู่ชั้นสองปะ
ไม่มี
โอเค ไอ้เหี้ยกลัวหันซ้ายแล้วโดนขวา
ตายตายตาย ชั้นสาม
เฮ้ย
นี่มีคนขึ้นมาปะ
ไม่มี
เฮ้ยกูโดนกูโดน ตายสองตายสอง
เฮ้ยโบอสถอยก่อน
กำลังขึ้นกำลังขึ้นอุ้ยอุ้ยไอ้หลังหลังไอ้บุ๊กหลัง
อุ้ย อ้าวเฮียกูตายไอ้เฮียทำไมไม่ยิงมึงวะ
กูตายก่อนมึง
อะไรวะเนี่ย
เอาตายหมดแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกู
บ้า ไหวไหว ไหนอะ
ล้มไวสัส
ว่าอาจจะ
อุ้ย
อุ้ยเจ็บดิ
เขาวิ่งเข้าขวามา
อืม
เฮ้ยหายไปไหนวะ โดดลงล่างเหรอ
ห้องห้อง
ไม่มีเสียงโดดไหมอ่ะ
ใช่ยังไม่มีเสียงกระจกแตกเลย
มันอาจจะปาเนกบอะไม่รู้ ห้องขวาเนี่ยน่ากลัว เอออุ้ย สวย เออน่าจะมีสองตัว
สองตัว
เหมือนอยู่ตรงบันไดกลางสามตัวหนึ่งนะดักมึงขึ้นอยู่
อืม เดี๋ยวกูเนตกัน เออ มันน่าจะดันกูว่ะเดี๋ยวนะ ล็อกไปอยู่ มาดิ
กูปาระเบิดไล่ให้มันลงไปนะ
มาดิ
เออเดี๋ยวกูดันดูกลางฮะ
เออ อุ้ย มันอยู่กลาง
ตายตายตาย
ตายปะ
สวย
สวย
อย่าพึ่ง
ปาระเบิดละ อ่าเดี๋ยว
โบ๊ทวิ่งถอยมา
เกือบอะ ถ้ากูวิ่งต่อกูตาย
โอ๊ย เออว่ะ
มัน
ขึ้นชั้นสองแล้ว
เนี่ยขึ้นห้อง Intel นะอย่าเพิ่งเข้านะห้อง Intel
โบ๊ทระวัง
ตายตายตาย
มันยิงเกมก่อนนะ
อืม นี่ก่อน
รู้ดีเฮียเนี่ย
หันไปสวนเพื่อนมันได้ตัวนึงเออมันไวอยู่
เก่ง
ฆ่าไปหนึ่งเกมฆ่าไปหนึ่งใช่ปะ
เออ
ทั้งหมดสามใช่ปะ
ตัวท้ายแล้วโบ๊ท เออ
หมดแล้วมั้ง
มั่นใจว่าเกาะไม่เหลือเหี้ยยิงขนาดนั้น
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งเพื่อนแม่งมาขวางกระสุนให้พอดีไอ้สัตว์
อ่ะมีสี่อะสรุป
โคตร timing เลยเออ ข้างหลังเหรอ
ไม่ ใจเย็น เจ็บ มึงเป็นมุมเหอะอุ้ย
หนี มันขาไม่หัก
เก๋แก กิ้งมาตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
นู่นหรือเปล่า
อะไร
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโอ้ยเฮีย
นู่นหรือเปล่าเฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
รางรถไฟตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
เว้ย
ไอ้เหี้ย
คนแรกกันเนอะ ปืนเก็บเสียง
แรกอะไรวะ
MDR ไปมึงเอาปืนนี้ไป โอ้โห มารยาท มันอยู่ชิดตึกแล้ว
อยู่ข้างในหมดเลย 5 คนละ
น่าอยู่ด้านหลัง
อยู่หน้าประตูอยู่หน้าประตู
ของเราอ่ะด้านหลังไม่มีบุ๊ก
ฮะ
ดูกูด้านหลังไม่มีหลังตึกอ่ะ
ปิดประตูนะผมปิดประตูชั้นสอง
มึงมองแล้วเหรอ
เอ้ยชั้นสอง
เออกูโดดจากชั้นอ่ะ ตายหนึ่ง
อืม
สวย
หลอนแล้วไม่รู้เสียงสแคปหรือเสียงบุ๊กพูดอะ พูดไม่เหมือนเลย
เฮ้ยใครเดินเหล็ก ใครอยู่ดอมสอง
ที่ไหนอะ
ดอมสองชั้นสองมีคน
กูอยู่ตรงหิน
ไม่มียังไม่มีถึงเลย
ดอมสองชั้นสองมีคน
มีคนเหรอ เก๋เก๋เก๋เออเพื่อนแล้ว ผมเข้าตึกชั้นหนึ่งแล้วกัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เออเอาลงไปเอาแบ็คล็อกก่อน เฮ้ย ตกใจ
คนหล่อน
แล้วมันยิงมาน่ะ
คนหรือเปล่าวะ
อาสบกเทล
น่าจะ
กูเช็คนะกูไปเช็คนะ
ที่ใส่
ชั้นสองดอมสอง
เชิญเลยคุณหนัก
ไปด้วย เสร็จแล้ว
อุ้ย
คนตาย ชั้นสามนี่หว่าไอ้สัตว์ มีรอยกระสุนด้วย ว้าย
เอาเฟิร์มแบบ
ว้ายวู้ฮู้
ห้องมาร์กเหรอ
น่าจะใช่อ่ะมองไม่เห็นแม่งมืด
ว้าวเปิดไฟฉายสู้มาแล้วน่ะ ระเบียงไม่มีใครออกมา เปลี่ยนมุมก่อนโอ้ยยิงตรงระเบียงได้เฮ้ยระเบียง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  สวย
กูออกมาระเบียง
เออโอเคเห็น เดี๋ยวกูขึ้นชั้น3ไปประกบด้วย
ตายตาย
โอเคดูดิคล้ายๆสไนใหญ่อะ มันยังไม่ชักกระสุนมันชักกระสุน <laughs> หลบได้
ตายหนึ่งนี่
ตาย
สวย แคป อ๋อนี่ตัว MP7 กู มีรอยกระสุนด้วย
นี่เสียงตีน
ตายหนึ่ง
สวย L ใช่ไหม
ไม่รู้นะ ระวังนะ
เออ เมื่อกี้
มันหลุดเหรอวะ เสียงวันเสียงเล็ก
อ่า
น่าจะบันไดเหล็กรถปะ
จะเจอกัน ได้เล่นกันอีกที
รายการยิงผมด้วยนะระวัง
เหรอมีบันไดกลางด้วยเหรอ
เออ
บันไดกลางตายครับ
สวย อ้อมไปดูตรงรถดีกว่า
อ๋อ
เจอใครยิงเลยนะ
ได้ เฮ้ย
ตรงรถตายตัวนึง
โอเค เฮ้ย
อุ้ย โอเคสไอ้เหี้ยโดนเคสดัก เข้าหน้า
เคสอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงบันไดรถอะ บันไดรถชั้นสองอะ นี่
ตายตายตาย
สวย
อะไรวะเสือ
ไม่รู้ โอ้ย
เรียบ
หัวระวัง
เรียบ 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 หงายท้องเลยครับ หงายท้อง
เฮดไอเลยเฮีย มึงรอดใช่ไหม
โหแม่งโทษว่ะ สแกนเปิดจุด
อืมอืม
ตายหนึ่งครับ
สวยไอ้ตัวนี้แหละน่าจะยิงไอ้นู่นน่ะ <laughs> ว่า
เฮ้ย
ได้งานวิสโกปเลย
ยังอยู่เจมส์
โอเค
ยังอยู่ชั้นสอง
โอเค
ผม
เออ
อ๋อผมเจ็บไม่รู้มันตายเปล่า
อุ้ยโอ้โหล่วงเลยว่ะ ผมตาย เข้าหน้าเลย
เสียสูญเสีย
มุมมันดี
เจมส์ขึ้น
ดัก มันล่อยิงล่อไว้แหละ
ตามผมเหรอ
เออ เทกันนิดหนึ่ง
มันนิ่งเลยดักรออยู่แน่นอน
โดนระเบิดกูตายไปเนี่ย อ้าวผมยิงตายหนึ่งเอ้ยแล้วอีกตัวหนึ่งวิ่งมา
สวย
แตกสองแตกสอง
โอ้ยดำ
อะไรเหล็กมา
เออ
ชั้นสาม ตายหนึ่งน่าจะตายหนึ่งน่าจะนะ อุ้ยระเบิดมาอีกลูกโอ้
เหลือตัวหนึ่ง ระวังระวัง เหลือตัวหนึ่งช่องกลางอ่ะขึ้นมาสอนเพื่อน
เจมส์ขึ้นมายัง
ขึ้นไปแล้ว อุ้ย
เอ้าผมยิงเจมส์เหรอ
เออ
โอ้
มันอยู่ช่องกลาง
ย โทษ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 
มันอยู่ช่องกลาง มาสอนมันได้ตัวหนึ่งเพื่อนหนีไปทางช่องกลางตัวหนึ่ง
โอ้ยขอโทษเลย
ไม่เลยไม่เลย
จากใจเลย
มืดดีจังวะอุ้ย
เฮ้ย
2L ตาย
ตามโดนยิงเหรอ โอเค
ตัวระเบิด
โอ
ระเบิด้ ระเบิดมามันอยู่ห้องแถวแถวห้องมาร์กตัวหนึ่ง
แรง
โอเค
กูขอ
กูน่าจะปล่อยให้เจมส์เข้าไปตามปกติ
กังวลกับ 2L ก่อนเดี๋ยวบอส
เออมึงเล่นเลย
เอาแรกกันเลย
เย้ย
เจมไปอ้อมจากฝั่งนี้ได้ไหม
เออ
รถ
2L ตายหนึ่งเฮ้ย
สวย
อ้าว
มันเข้าห้องมาพอดี
หมดแล้วดิ
ไปฉายกูนะเจม โอเคเด้อ
ฝั่งห้อง mark ครับสองตัวสองตัว
เข้าไปแล้ว อุ้ยตายว่ะ
เอ้าผมยิงเจมส์เฮ้ยเอ้ยกูอีกแล้ว
ไม่มึงยิงหลังกูไอ้สัตว์
ไม่กูยิงเจมส์ตาย
เหี้ย แล้วใครยิงตีกูวะเมื่อกี้
กูเข้าหัวอีกแล้ว
มันนั่นแหละยิง
เหรอ
ห่วยเอ้ย
ตารับศพ
มันตายหนึ่งบก
เออเอออ่ะกูดันก็ได้ไอ้เหี้ย ตาย
โอเค
KS ป่ะ KS ตัวหนึ่ง